หนึ่งสอง
วันสวัสดีครับ วันนี้ผมจะเป็นยูทูบเบอร์แล้วผมชื่อว่าพรั่งพรูครับ แล้วผมก็ จะสอนจับหมาสับ แล้วอย่างแรกเอาหมาไปต้มแล้วพอเอาหมาไปต้มแล้วก็ ทำแบบนี้ แล้วก็ต่อไปก็ เอาหมูมารวมด้วย แล้วหนูเคยเห็นคนกิน หนูเคย เห็น ประเทศอินเดียเขากินกัน แล้วหนูอะเคยกินแล้วมันหวานหวานเค็มเค็มๆแล้วก็เหมือนทุเรียนมะม่วง แล้วมัน เหมือนแบบมันรวมกัน แล้วมันก็ไม่อร่อยด้วย
แล้วสรุปมันอร่อยหรือไม่อร่อย
ไม่อร่อย
เมนูอะไรนะ
เมนู หมาสับ
หมาสับ หมาสับใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ ต้องเป็นหมาพันธุ์อะไร
หมาพันธุ์กิ้งก่า
หมาพันธุ์กิ้งก่า
อืม
พันธุ์ใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
มีอะไรฝากบอกแฟนๆมั่ง มีอะไรฝากบอก FC ด้วย
ฝากกดไลค์
ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ